สวัสดีครับ วันนี้เจอกับช่องทำกินนะครับ วันนี้ผมจะพามาตัดกล้วยน้ำว้านะครับ มาทำเอาไว้ทำแป้งกล้วยน้ำว้าชงกินกันนะครับ วันนี้ก็ใช้กล้วยข้างบ้านเราอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะเลือกตัดไปสัก 5-6 ลูกนะครับ ก็พอผมตัดกล้วยมาได้แล้วแบบนี้นะทุกคนก็จะมาปอกนะครับ ปอกเปลือกให้หมดนะ แล้วก็แช่น้ำเกลือให้ผิวเขาไม่สีคล้ำนะครับ ให้เป็นสีขาวนะครับทุกคน ก็ที่ทำอย่างนี้ก็เพราะว่ากล้วยน้ำว้า แป้งกล้วยน้ำว้าที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เวลาเรามาชงกินนะครับทุกคน มันจะมีโพแทสเซียมนะครับ ช่วยรักษาสมดุลแร่ธาตุ แล้วก็สมดุลกรดด่างในร่างกายของเรานะครับ ป้องกันพวกภาวะกรดเกินในกระเพาะอาหารอะไรพวกนี้ครับ ช่วยควบคุมความดันโลหิตสูงนะ แล้วก็ลดความเสี่ยงพวกโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับ แล้วก็อะไรมีสารเซโรโทนินอีกตัวนะครับทุกคน ช่วยกระตุ้นการหลั่งเมือกมาเคลือบกระเพาะครับ ทำให้กรดไม่สามารถกัดกระเพาะเราได้นะครับทุกคน เนี่ยครับ เราก็จะปอกไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะ มันจะช่วยแบบอะไรหลั่งน้ำย่อยอะครับ ยับยั้งการหลั่งน้ำย่อยอะในกระเพาะเราอะทุกคน ช่วยให้แบบให้ผ่อนคลายให้เราไม่เครียดอะครับ นอนหลับง่ายขึ้นนะครับ ประโยชน์เยอะอะ เยอะมากๆอะครับ มีสารเทนนินด้วยนะ สารเทนนินก็ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียครับ แล้วก็ช่วยป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าไปทำลายผนังกระเพาะแล้วก็ลำไส้อะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับพวกกระเพาะแล้วก็ลำไส้นะครับ แถมยังมีใยอาหารแบบทั้งชนิดละลายน้ำแล้วก็ไม่ละลายน้ำนะทุกคน ช่วยเพิ่มแบบเนื้อหมูอึเราอะครับทุกคน ผมไม่ได้พูดคำหยาบนะ แต่มันคือจริงๆนะครับ ช่วยเพิ่มมวลอึเราและช่วยให้อิ่มท้องช่วยแบบอะไรอะคุมน้ำหนักอะได้ดี อันนี้ข้อมูลอันนี้แบบแล้วนะทุกคนผมไม่ได้มั่วนะครับ <laughs> เป็นแป้งอะก็จะทานการย่อยอะนะครับ ทำให้ค่าชนิดต่ำ แล้วก็ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดคนเป็นเบาหวานนะครับ คนเป็นเบาหวานกินดีนะทุกคน เนี่ยครับ เดี๋ยวผมก็จะปอกเรื่อยๆครับ ก็คือแบบเยอะครับ แต่ว่าเราจะทำยังไงให้กิน เนี่ยครับ ล้างไปก่อนนะทุกคนเนี่ย ล้างแล้วก็คำนะครับ เขายังจะขาวอยู่แบบนี้นะ น้ำเกลือนะครับ เกลือแกงเรานี่แหละเอามาละ ส่วนหนึ่งนะที่เมื่อกี้ล้างแล้วหั่นไป เนี่ยพอได้มา ปอกเปลือกแช่น้ำเกลือเสร็จแล้วเอาขึ้นมาเราก็จะเอาไปตากแดด จะแห้งง่ายครับ เนี่ยเราก็จะ ก็คือสรุปสั้นๆก็ผลกรดไหลย้อนดูแลพวกกระเพาะครับสำหรับคนเป็นเบาหวานนะครับทุกคน เราทำเสร็จชงกับน้ำอุ่นดื่มนะครับ เนี่ยครับทุกคน เราก็หั่นแค่พอดีนะครับเราจะได้แบบ มันจะได้แห้งง่ายนะครับแล้วก็ เอามาตำจริงๆใครมีเครื่อง ผมจะใช้ครกตำนะ เนี่ยครับเดี๋ยว ก็หั่นไปเลยหั่นไปครับ นี่ขนาดตัดมานิดเดียวนะเนี่ยแบบโอ้ก็ ใช้เวลาหั่นเหมือนกันนะ ระวังมือกันด้วยนะครับทุกคน ก็เนี่ยครับยิ่งบางก็ยิ่งตากแห้งเร็วนะครับ แต่ว่าเรากะไม่ได้เราก็ประมาณเอาเนาะ ระวังด้วยนะครับ นี่ที่บ้านผมทำกินเองนะครับก็เลยจำเป็นไม่ต้องแค่ล้างมือสะอาดก็พอครับผมไม่ต้องใส่ถุงมือก็ได้ เพราะว่าไม่ได้ทำขายนะครับ เดี๋ยวเวลาเราไปชงกินนะครับถ้าแบบ ใครอยากให้มีรสชาติหวานสักนิดนึงใช้เป็นการเติมน้ำผึ้งได้นะครับ ใกล้แล้วครับใกล้หมดแล้ว <laughs> ก็ ท้ายๆชิ้นเริ่มหนาครับ <laughs> อยากให้เสร็จแล้วนะทุกคน เนี่ยครับเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยแบบนี้ครับ ผมใช้เป็นถาดสแตนเลสนะ เนี่ยครับเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาขึ้นไปตากแหละ ก็ตากให้สูงๆแบบ พ้น แมวที่บ้านผมแมวเยอะนะครับเดี๋ยวจะมาวิ่งผ่านแล้วฝุ่นขนเขาจะลงครับผมจะตากสูงๆเลย เนี่ยครับ พอตากไปสักพักหนึ่งอะแดดแรงครับ เราก็มากลับนะ กลับอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าใครมีตะแกรงก็จะดีเลยนะครับ เพราะว่า มันจะโปร่งแสงไง อันนี้ผมใช้เป็นถาดสแตนเลสไงเลย เดี๋ยวต้องมากลับ ก็กลับกลับกลับ ก็เกลี่ยให้ทั่วๆเลยนะครับ มันจะได้แบบไม่ซ้อนกัน แล้วก็จะได้แห้งทั่วถึงอะ อย่าให้ทับกันนะครับ เดี๋ยวไม่แห้งนะ เนี่ยครับ เนี่ยพอผมตากเสร็จแล้วนะทุกคนก็จะได้มาแบบนี้ครับ เห็นไหม เห็นไหม แห้งแล้วนะครับ นี่ เครื่องมือครับ เครื่องมือเราขาดไม่ได้ครับ นี่ครับ เราก็จะมาตำเลยนะครับ แดดเดียวเองนะครับ ตากแดดเดียวนะ เนี่ยเราก็จะมาตำครับ ตำให้ละเอียดเลยนะทุกคน ให้ป่นเป็นผงเลย ยิ่งละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดีเนี่ยครับ ละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดีนะ เวลาชงจะได้กินลื่นๆคอครับ เนี่ยครับทุกคน เสร็จแล้วนะครับ นี่แป้งกล้วยน้ำว้าของเรานะครับ ที่เรา ทำกันนะครับ นี่ สรรพคุณของเขาก็ ช่วยเกี่ยวกับเคลือบกระเพาะช่วยเกี่ยวกับ เรื่องโรค กรดไหลย้อนนะครับ ดีมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ชงกินกับน้ำนะครับ ทำง่ายๆนะครับผม นี่ออกมาแล้วก็น่ากินนะครับ ก็ใครอยากทำก็ลองทำดูได้นะครับ ทำง่ายๆเลยสูตรนี้ ยังไงก็ถ้าชอบก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันติดตามช่องทำกินของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ